ต่อเนื่องจากคลิปเบ็นเทนคลิปที่แล้วนะครับมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆเกี่ยวกับ Alien X ซึ่งก็มีประเด็นให้คุยต่อเยอะแยะมากมายเลย แต่ทว่าเราไปสะดุดกับประเด็นหนึ่งครับที่กล่าวถึงตัวตนของสองหน้ากากลอยได้อย่างเบลิคัสกับเซรีนาว่าจริงๆแล้วตกลงในตัว Alien X เนี่ยจะมีแค่พวกเขาสองตนจริงๆเหรอ แล้วทำไมในเคสของเบนถึงต้องมีตัวเขาในฐานะเสียงที่ 3 ที่เป็นเสียงแห่งเหตุผลด้วย ถ้าไม่มีสองตนนั้นจะทำอะไรอย่างอื่นได้อีกไหม และคำถามที่สำคัญที่สุดสรุปแล้วพวก Celestialsapiens มีกี่เสียงในตัวกันแน่ เรียกว่าเป็นคำถามที่หินมากๆเลยนะครับ และเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะอยากรู้กันใช่ไหมไปอย่าเสียเวลากันครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันหน่อยนะครับ สัก 1,000 ไลค์ก็พอละ แต่ถ้าเกินแล้วก็กดไลค์ให้อีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะรีบทำคอนเทนต์แนวๆนี้ออกมาอีกนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย
Awesome! Quick, how do I make something else happen?
You are one of three.
ในกรณีนี้เรามาคุยถึงเงื่อนไขในการใช้ Alien X คร่าวๆกันก่อน ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วแหละ คือผู้ใช้จะสามารถใช้พลังของ Celestialsapiens ได้ ในกรณีที่เสียงในหัวยินยอมเท่านั้น ซึ่งของเบนเทนิสันเนี่ย เรื่องจะแนะนำให้เรารู้จักเซรีน่ากับเบลิคัส ที่ตอนแรกๆพวกเขาก็จะมีแค่ 2 ตัวตนนั่นแหละ ในภาคเปิดตัวอย่าง Alien Force กับ Ultimate Alien แต่ทว่าในภายหลังในภาค Omniverse จะมีการปรับเงื่อนไขนี้นิดๆหน่อยๆ โดยจะนับให้เบนเทนิสันเป็นหนึ่งในเสียงของตัว Alien X เลย และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เบนกลายมาเป็นเสียงที่ 3 อย่างเสียงแห่งเหตุผลเป็นต้นมา อันที่จริงมันก็ตามที่เราคุยกันไปในคลิปก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีแค่เบนไพรม์คนเดียวเท่านั้นที่ใช้ Alien X ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีคำตอบสุด Exclusive บอกไว้ในท้ายคลิปด้วยนะครับว่าทำไมเบนไพรม์ถึงเป็นคนเดียวที่ใช้ Alien X ได้ แต่ทีนี้เราลองไปสำรวจ Celestialsapiens ตัวอื่นกันก่อนดีกว่าว่าจริงๆพวกเขามีเสียงในหัวกี่เสียงกันแน่ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าประเด็นที่เราจะมาคุยกันสนุกๆต่อไปนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันแบบ Official ใดๆนะครับ มันเป็นแค่ทฤษฎีที่แฟนๆมาพูดคุยกันจากข้อมูลที่ปรากฏในเรื่องเท่านั้นแหละครับ นอกเหนือจาก Alien X ที่เบนเป็นคนใช้แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่ามี 3 เสียงในปัจจุบัน แล้ว Celestialsapiens ตัวอื่นล่ะ พวกเขาจะมีกี่เสียงกันนะ ซึ่งที่เราเห็น Celestialsapiens ตัวอื่นแบบจัดๆในเรื่องเลย ตอนนี้ก็จะมี Star Beast กับ Galactic Gladiator ใช่ไหม ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เจ้า 2 ตัวนี้เวลาพูด มันก็จะมีเสียงซ้อนเหมือนกับ Alien X เลย ใครนึกไม่ออก มันประมาณโกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกัน หรือตอนที่ใส่โปตาร่าเป็นเบจิโต้นั่นแหละ เสียงมันก็จะซ้อนๆกันเป็นคน 2 คนพูดนะครับ
When you utilize your Celestial Sapien form Alien
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นข้อยืนยันกับเราแบบชัดๆเลยว่าไม่ว่าจะมีกี่เสียงก็ช่าง แต่เรารู้แล้วว่าในตัวพวก Celestial Sapien ทุกตนจะมีเสียงในหัวไม่น้อยกว่า 2 เสียงแน่นอน และถ้าจากที่เราฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะมีแค่ 2 เสียงซ้อนกันแบบ Alien X ของเบนนะครับ ใครฟังเสียงของ Starbeard กับ Galactic Gladiator ได้มากกว่า 2 เสียงบ้าง คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับซึ่งตัวนี้แม้จะไม่ได้มีการยืนยันแน่นอนว่าในตัว Celestial Sapien มีกี่เสียงกันแน่ แต่ถ้าเรามาลองสังเกตบทพูดของเจ้า Starbeard ในฉากนี้กันให้ดีนะครับ ซึ่งจะเป็นฉากที่รู้สงสัยว่าทำไมเบนที่อยู่ในร่าง Alien X ถึงไม่ยอมโต้กลับ Galactic Gladiator เลยล่ะ โดยเจ้า Starbeard มันจะอธิบายว่าจิตคู่นั้นของเขาคงปรึกษากันอยู่เพื่อหาข้อตกลงก่อนที่ Alien X จะทำอะไรได้น่ะสิ แล้วรู้ก็ถามว่าแล้วมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนล่ะ Starbeard ก็ตอบว่าจะใช้เวลาไปชั่วนิรันดร์เลยแหละ หากหาข้อตกลงไม่ได้เบนก็จะต้องติดอยู่ในร่างนั้นไปตลอดกาลซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าเป็นข้อยืนยันก็ได้นะครับว่าพวก Celestial Sapien เขาจะมีบุคลิก 2 ตัวตนเหมือนกันหมด แต่บางตัวอาจจะมีเพิ่มกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะเรื่องก็ไม่ได้บอกเรา แต่ส่วนใหญ่แล้วจากคำพูดของ Starbeard ยังไงก็มี 2 เสียงแน่ๆเลยครับ แต่ของเบนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นกรณีพิเศษก็ได้ เพราะมี 3 เสียงเข้าไปแล้ว ว่าแต่ทำไม Alien X ของเบนถึงมี 3 เสียงได้ล่ะ ว่าแล้วก็เราไปวิเคราะห์ต่อในข้อมูลชุดถัดไปกันดีกว่าครับ อายุขัยของ Celestial Sapien หลายๆคนอาจจะงงว่าอายุขัยของเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ Celestial Sapien ที่อยู่มานานมากๆแล้วเนี่ยเกี่ยวอะไรกับเรื่องตัวตนของพวกเขาใช่ไหมเอาเป็นว่าลองฟังกันก่อนแล้วทุกคนจะร้องอ๋อขึ้นมาทันทีเลยครับเรื่องของเรื่องคือถ้าใครยังจำกันได้ในช่วงที่แอกเกกอร์มันต้องการพลังของ Celestial Sapien แบบจัดๆไอ้หมอนี่มันก็หัวใสมากๆไม่เลือกจะดูดซับพลังของ Celestial Sapien ตัวอื่นๆแต่เลือกจะเอาตัวทารกแรกเกิดเพื่อที่ตัวเองจะได้มีอำนาจควบคุมอะไรต่างๆมากขึ้นโดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงห้วงถกเถียงที่อาจจะเกิดขึ้นและทำให้เขาต้องติดอยู่ในนั้นตลอดกาลอีกด้วยคือพูดง่ายๆนะครับแอกเกกอร์มันเลือกจะเอาพลังจากทารก Celestial Sapien แทนที่จะเป็นร่างเต็มวัยเขาจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวกับเสียงต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาจริงอยู่ว่าในภาค Alien Force กับภาค Ultimate Alien ไม่ได้ระบุแบบชัดๆนะว่า Celestial Sapien แต่ละตนมีกี่บุคลิกแต่เรารู้ว่าทารกจะมีแค่1เสียงเท่านั้นนั่นเท่ากับว่าบุคลิกใดๆก็ตามของเผ่าพันธุ์นี้จะเริ่มต้นที่1ตอนเพิ่งเกิดเสมอแถมบุคลิกนั้นยังเป็นบุคลิกที่ไร้เดียงสาที่อาจจะไม่ได้เป็นเสียงไหนเลยด้วยจนกว่าจะเจออะไรที่ทำให้เกิดเสียงเสียงหนึ่งขึ้นมาเช่นอารมณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นตอนเริ่มเป็นเด็กที่โตหรือเป็นวัยรุ่นหรือกลายเป็นวัยผู้ใหญ่นั่นเองก็คล้ายๆกับมนุษย์ของเรานั่นแหละและการที่จะมีเพิ่มมาอีกบุคลิกหนึ่งก็คืออายุขัย ที่เพิ่มมากขึ้น เสียงก็จะมีเพิ่มมากขึ้นตาม แล้วแต่ว่าจะไปเจอเหตุอะไรมาเช่นกัน และในเคสของเบนเทนิสันเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้เพิ่มเสียงที่ 3 เป็นเสียงแห่งเหตุผลขึ้นมา เพราะ Celestial Sapien ตัวนี้ผจญกับอะไรเพิ่มขึ้นตามประสบการณ์ทำให้ห้วงการตัดสินใจต้องละเอียดมากขึ้นนั่นแหละ เพราะอันที่จริงนะ Celestial Sapien ตัวอื่นที่อุบัติขึ้นมาเนี่ย พวกเขาจะไม่ยุ่งอะไรกับใครเลย จะอยู่แค่ลอยได้ใน Forge of Creation อยู่อย่างนั้นแหละ ยกเว้นก็แต่มี Alien X ใช่ไหม แล้วก็มีไอ้เจ้า Star Beard แล้วก็มีเจ้า Galactic Gladiator ซึ่งเราเห็นชัดๆแล้วว่า 2 ตัวนั้นน่าจะมีแค่ 2 เสียง ส่วนเบนเจออะไรมามากกว่าก็เลยมี 3 เสียงนั่นเอง และพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บ สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลหลักๆที่แอคเกรกอร์จะช่วงชิงทารก Celestial Sapien เพราะยังเป็นวัยที่เพิ่งเกิดอายุขัยไม่มาก และมีบุคลิกเพียงตนเดียว คือบุคลิกเด็กทารกที่ไร้เดียงสา เจ้าตัวจะได้ดูดซับพลังมาใช้ แบบไม่ต้องสนใจเงื่อนไขที่เบนต้องเผชิญในร่าง Alien X นั่นเองแหละครับและถ้าหากเราสงสัยว่าในหัวข้อก่อนที่เราพูดถึงตอนที่ Star Beard ที่บอกกับลูกว่าจิตคู่นั้นของเขาคงปรึกษากันอยู่เพื่อหาข้อตกลงก่อนที่ Alien X จะทำอะไรได้ ที่เหมือนจะเป็นการสื่อว่า Alien X นั้นมี 2 บุคลิก น่าจะเป็นความเข้าใจของเจ้าตัวเองซะมากกว่า เพราะ Celestial Sapien ส่วนใหญ่นั้นมี 2 บุคลิก แต่ของเบนเขามีอำนาจทางความคิดที่มากกว่าจากประสบการณ์ และการพูดคุยกันกับเบลิคัสและเซเลนาซึ่งเป็นสิ่งที่ Celestial Sapien ทั่วไปไม่มี เรื่องนี้เรียกว่าเกี่ยวกับความ Exclusive ของ Omnitrix แบบล้วนๆเลยแหละครับ และถ้าข้อมูลตรงนี้ make sense แล้วก็มันก็จะช่วยอธิบายได้ว่าทำไม Star Beard ถึงเข้าใจว่าเบนกำลังถูกดึงออกจาก Alien X ที่มี 2 บุคลิก ทั้งที่อันที่จริงเบนนี่แหละ คือมนุษย์ที่คุม Alien X ได้ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยต่างหาก เพราะว่ามีถึง 3 บุคลิกเลยนั่นเอง สรุปแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลพวกนี้เป็นจริงอย่างที่บอก ตอนเนี้ยดูก็รู้ว่าเบนถูกนับเป็นกรณีพิเศษ เพราะเขาไม่ใช่ Celestial Sapien แต่เป็นแค่คนที่ใช้พลังของเผ่าพันธุ์นี้จาก DNA ที่อยู่ใน Omnitrix เพราะงั้นการจะมีบุคลิกที่ 3 ก็ไม่นับว่าแปลกอะไร แถมดูจะเจ๋งกว่า Celestial Sapien ทั่วๆไปอีกด้วย ความสำคัญของบุคลิกที่ 3 การแปลงร่างเป็น Alien X นั้นเรียกว่าเป็นเคสที่เจ๋งมากๆนะครับ เพราะการแปลงร่างของเบนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์นั้นๆและใช้พลังได้เลยแบบตัวอื่น จริงอยู่ว่าเราเคยเห็นเจ้าเซอร์สแกร์หรือโกดฟรีกที่อยู่ๆมันก็มีจิตใจและแหกออกมาจาก Omnitrix ได้เอง ในเคสนั้นคือมันต้องการจะเป็นอิสระไม่เกี่ยวกัน แต่เคสของ Alien X มันคือการเอาพลังขั้นสุดยอดมาใช้ โดยผ่านการพูดคุยเจรจากับทางเบลิคัสกับเซเลนาที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ขึ้นอยู่กับเบนด้วย ก็เลยดูจะซับซ้อนกว่า แต่ในท้ายที่สุดแล้วเบนที่ดูเป็นคนมีเหตุผลมากๆ จากการเป็นฮีโร่มา 5 ปี พี่แกก็กลายมาเป็นหน้ากากตัวแทนเสียงแห่งเหตุผลไปซะเลยซึ่งข้อดีตรงนี้บอกเลยว่ามันดีแบบมากๆนะครับ ในขณะที่ Celestial Sapien ตัวอื่นๆที่มีแค่ 2 บุคลิก พวกเขาจะต้องติดอยู่กับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบที่เบนเคยเจอมาก่อนแบบนั้น เรื่อยๆ เพราะมันมีแค่2บุคลิกไงถ้าคนหนึ่งเห็นด้วยปุ๊บ อีกคนไม่เห็นด้วยขึ้นมา มันก็กลายเป็นเสียง1ต่อ1ก็จบ ต้องมาถกเถียงกันใหม่จนกว่าจะหาจุดกึ่งกลางมาได้ เพราะงั้นความสำคัญของบุคลิกที่ 3 มันจะเห็นชัดตรงนี้แหละครับ เพราะในเวลาที่เราต้องตัดสินใจอะไรที่สำคัญสำคัญ การมีบุคลิกที่ 3 เข้ามาจะช่วยเพิ่มคะแนนเสียงให้ฝั่งที่ make sense ได้ทำให้บางสถานการณ์เนี่ยแม้เบลิคัสจะไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเบนกับเซรีน่าเห็นตรงกัน ก็จะกลายเป็น2ต่อ1เสียง แน่นอน2รุม1ยังไงก็ช่วยพูดให้ฝ่ายไม่เห็นด้วยยอมจนได้แหละ พลังของ Alien X ก็จะปลดล็อกในทันที หรือในบางทีถ้าพี่แกตกลงกันไม่ได้ อยากเถียงกันใช่ไหมงั้นก็เถียงกันไปเลย ผมในฐานะเสียงแห่งเหตุผลก็ขอสั่งให้คุณสองคนเถียงกันไปจนกว่าจะพอใจ ส่วนผมขอพลังมาใช้ก่อนก็แล้วกันนะ แบบเนี้ยก็ได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราก็เห็นมาแล้วในเรื่องนะครับ ก็ถือว่าทุกคนน่าจะเคลียร์กันนะสำหรับประเด็นนี้ ขอสรุปแบบง่ายๆเลยคือ Celestial Sapien ส่วนใหญ่ ขอขีดเส้นใต้ไว้ว่าส่วนใหญ่ก็แล้วกันยังไม่เหมารวมนะ เพราะเรื่องไม่ได้บอกเราเพิ่มเติมว่าพวกนี้ตนอื่นๆมีมากกว่านี้ไหมนะครับ คือตอนนี้ที่เราเห็นนะพวกเขาจะมีแค่2บุคลิกเท่านั้น โดยเริ่มแรกจากทารก ทุกตนก็จะมีแค่เสียงเดียวเป็นเสียงเด็กน้อย พออายุขัยเพิ่มขึ้น เจอเรื่องอะไรต่างๆ บุคลิกก็จะเพิ่มขึ้นมาเอง ส่วนของเบนที่มีมากกว่า2เสียง เพราะเป็นกรณีพิเศษที่ยืม DNA ของ Celestial Sapien มาใช้ เพราะงั้นจะเกิดมีสัก4เสียง5เสียงมันก็ไม่แปลก เพราะไม่ใช่ Celestial Sapien แบบต้นตำรับนั่นเองแหละครับ และสุดท้ายนี้ที่เราเกริ่นไว้ต้นคลิปสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่สงสัยนะครับว่าตกลงแล้ว Alien X มีได้แค่ตัวเดียวใน Omniverse หรือเปล่า คำตอบนี้ยืนยันจากคำพูดของคุณดันแคนเรโร ทีมงานของ Man of Action เลยนะครับว่า Alien X สามารถปรากฏตัวได้เพียงแค่ตัวเดียวในเวลาเดียวกันเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเบนไพรม์หรือเป็นเบนเทนเทาซันที่ในทางเทคนิคเขาก็คือคนเดียวกันที่แชร์เส้นเวลาในอดีตกับอนาคตกันอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนกดใช้งานก่อน คนนั้นก็จะได้ใช้ Alien X ไป ซึ่งเหตุผลก็เพราะเผ่าพันธุ์ Celestial Sapien เนี่ยมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่นอกเหนือจักรวาลและกาลอวกาศครับ การกดใช้งานเอเลี่ยนตัวนี้เลยเป็นการดึงพลังจากนอก Omniverse มาใช้ เพราะงั้นเบนทุกคนจะไม่สามารถใช้เอเลี่ยนตัวนี้ไปพร้อมๆกันได้ ถึงจะเป็นตัวเองจากอนาคตที่ก็ยังถูกนับอยู่ใน Omniverse ก็ตาม ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่ต้องการกันนะครับ และถ้าใครมีความเห็นยังไง หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ คอมเมนต์มาพูดคุยกับเพื่อนๆกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาด หรือตกหล่นอะไรไป พวกเรา Tooney Tunes ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถึง 1,000 ไลค์เราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ จะได้ทำออกมาเยอะๆเลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการ์ตูนดีๆ แบบนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ